สวัสดีครับ ผมพัฒนันจากช่อง TECH ADOPT นะครับสำหรับวันนี้จะมาแนะนำวิธีในการสร้าง VM Template และจะมาสาธิตการ Deployment Virtual Machine โดยใช้ Template ให้พวกเราดูนะครับ ซึ่ง Scenario นี้นะครับ เอาไว้ใช้ในกรณีที่พวกเรานะครับ ต้องการที่จะได้ Virtual Machine อย่างรวดเร็วอ่าอย่างรวดเร็ว ปกติเวลาเราอยากได้ Virtual Machine เราต้องไปสร้าง Virtual Machine แล้วก็ติดตั้ง Operating System นะครับ กรณีที่เราใช้ VM Template มันคือการเตรียมการที่มีการติดตั้งไว้แล้วนะครับ เป็น Template นะครับ เป็น state นั้น state นั้นของแต่ละ Virtual Machine ไม่ว่าจะเป็น Linux หรือเป็น Windows นะครับ เราจะมีการเตรียมการไว้หมด เพราะฉะนั้นเทคนิคนี้ก็จะทำให้เราสามารถ deployment อะไรต่างๆ ได้เร็วเท่าที่เราต้องการ เห็นไหมครับ เอาไว้ตอบโจทย์ในกรณีที่นะครับ มีโปรเจกต์ต่างๆ เยอะแยะมากมาย แล้วเราไม่ต้องไปเสียเวลาลง V M Guest ใหม่ ติดตั้ง โอ เอส ใหม่ ทุกครั้งที่เขาขอมา เราจะไม่ทำแบบนั้น มันไม่ดูเป็น professional การที่เราเป็น professional หมายความว่าเราจะต้องมีการเตรียมการ แล้วโอเค คุณขอมา เราก็ทำหน้าที่การ deploy จาก template ที่เราเตรียมไว้ นั่นแหละครับ คลิปนี้เราจะทำตรงนี้เป็นแบบสอบถามนะครับ อยากให้เพื่อนๆแชร์คลิปนี้ไปเยอะๆนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหา อยากจะให้พวกเราช่วยกด subscribe ช่อง TECH ADOPT นะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ ตรงนี้นะครับ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือน มีความรู้ใหม่ๆปุ๊บมันจะเด้งนะครับ เสิร์ฟถึงมือถือเลยเนาะนะครับ ฝากด้วยในช่องเราเนี่ยต้องบอกว่ามีคนเข้ามาดูช่อง TECH ADOPT เนี่ยวิวค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นนะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้แบบมีการ subscribe นะครับ อยากให้พวกเพื่อนๆ น้องๆ ช่วยกด subscribe หน่อยนะครับ ไหนๆก็เข้ามาดูแล้วเนาะ จะได้เป็นกำลังใจให้เอาความรู้ใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ นั่นเองเนาะนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์บริษัท Wise Solution Consulting จำกัดนะครับ ที่ให้การสนับสนุนงบประมาณในการที่จะทำช่อง TECH ADOPT ตรงนี้นะครับสำหรับ Wise Solution เองเนี่ยทำ ไอ ที Service ไอ ที Solution Implementation Migration พวกนี้งานจริงๆทำครบวงจรนะครับ แต่เรามีความเชี่ยวชาญในการที่จะเข้าใจระบบเชิงธุรกิจของลูกค้านะครับ เพื่อนๆสนใจทั้งสินค้า ไอ ที และบริการด้าน ไอ ที สามารถเข้ามาที่แฟนเพจนี้เลยนะครับ slash wisesocon com เอ่อ facebook dot com slash wisesocon นั่นเองเนาะโอเค เดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหากันได้เลยนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับก็ ล็อกอินเข้าสู่ vCenter การที่เราจะใช้ VMware Template หรือ VM Template ได้ คุณจะต้องมี vCenter โอเคไหมครับ เพราะว่าเรากำลังคุยสู่เนื้อหา vCenter อยู่นะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะทำการติดตั้ง Virtual Machine ไว้แบบนี้แหละ อย่างที่เห็น Windows สิบ Windows สองพันสิบเก้า Windows Server สองพันสิบเก้า เคสนี้เดี๋ยวมาสาธิต Windows สิบ ให้ดู เพื่อนๆอาจจะถามว่าอ้าทำไมไม่เป็น Windows Server สองพันสิบเก้า นะอ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะทำให้ Windows Server สองพันสิบเก้า ตัวนี้นะครับ เป็น template เราต้องทำไง อันดับแรกเราต้องเตรียมการลงลงเครื่องนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ อันนี้คือติดตั้งมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Windows สิบ เช่นเดียวกันนะครับ Windows สิบ เช่นเดียวกัน ก็เตรียมการมาเสร็จแล้ว โจทย์นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยน ผมจะใช้วิธีการ convert เลยนะครับ ผมเตรียมไว้แล้วเนี่ย ผมจะทำการ convert มันสามารถโคลนก็ได้นะครับ เราสามารถโคลนจากตรงนี้ให้เป็น template แต่การโคลนเพื่อให้เป็น template มันจะมีการ refer มันจะมีการ refer มันมีการแบบใช้แบบ full clone link clone นะครับ ผมไม่ต้องการให้มันมีความซับซ้อนมาก ผมก็ template แล้ว convert V M ตรงนี้เป็น template นะครับ convert ปุ๊บ มันจะหายไปจากตรงนี้นะนะครับ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ พอเสร็จปุ๊บ มันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับอ่าซึ่งแน่นอนว่า Windows สิบ เองนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็มีการ convert มาเป็น template แล้วนะนะครับ convert มาเป็น template แล้วใน Windows สิบ นะ เรามี Windows สิบ template เรามี Windows Server สองพันสิบเก้า template เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเอาชื่อมานะนะ เอาชื่อตรงนี้มานะครับ อ่ะ งั้นมันไม่ก๊อปพอดีมันอาจจะ slow motion เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์มันมันอาจจะทำอะไรบางอย่างอยู่นะครับ โอเค เราสามารถ rename ตรงนี้ได้เลยนะฮะ rename แล้วผม Golden นะครับ Template นะครับสองนะ ผมใช้สองอ่ะผมตั้งชื่อมันไว้ มันจะได้สื่อสารได้ว่าเป็น template นะครับ อันนี้ก็ Windows สิบ Golden Golden Template เหมือนกัน step คือนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับ step คือหลังจากที่เตรียม template ไว้เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็มากำหนด policy นะครับนะลบไปก่อนนะของเดิมมันจะรกนิดนึงนะครับ โอเค นะครับ เราก็มาทำการสร้างนะครับ V M Customize Spec ก่อนนะครับ Windows ผมตั้งว่า Windows นะครับ Custom Spec อ่า อันนี้คือ Target แน่นอนเป็น Windows นะครับ ภายใต้ vCenter ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการ generate new security identity ตรงนี้สำคัญ ปกติ Windows เนี่ย ถ้าเราโคลนมันไป แล้วเราไม่มีการเปลี่ยน security ไอ ดี แล้วเราไปใช้งานเชิง production นะครับ เครื่องที่ หนึ่ง ที่คุณโคลนมาอาจจะเป็น database เครื่องที่ สอง โคลนมาอาจจะเป็น file share อะไรพวกนี้ ในที่สุดเนี่ยมันจะมีการ conflict กันเพราะเครื่องคอมพิวเตอร์เหล่านี้มันไม่ถูก regenerate new security ไอ ดี เป็นปัญหาที่ร้ายแรงพอสมควร ถ้าคุณโคลนไปแล้ว คุณไม่เข้าใจมันนะเพราะฉะนั้นทุกครั้งคุณจะต้องมีการทำ security ไอ ดี คุณซึ่งไอการทำ new security ไอ ดี มันคือ sysprep นั่นแหละนะครับ ข้างบนเนี่ยคือคุณเตรียมไฟล์ sysprep ไว้เอง แล้วคุณมา import มันจะไปดึงไฟล์ตรงนั้นขึ้นมานะครับ แต่ผมไม่ได้ใช้แบบนั้นนะครับ ให้พวกเราใช้แบบนี้แหละ ง่ายๆอย่างนี้นะฮะ เสร็จปุ๊บนะครับผมตั้งชื่อว่า admin สมมติว่าเป็น TECH ADOPT สินะครับ next ไป จะใช้ชื่อเครื่องเลยหรือใช้ชื่อเครื่องคือเครื่องที่ deploy นี้ หรือผมให้เขา enter ตั้งชื่อเอง หรือมันจะมีวิธีการตั้งชื่อแบบ append ด้วย numeric value อะไรพวกนี้ไม่เอานะครับ เอาแบบนี้นะครับ next นะครับ ยังไม่ได้มียังไม่ได้มีการใส่ product key นะครับ next ไป ใส่รหัสผ่าน default ที่เวลา deploy จะใช้ template นี้ มันจะได้รหัสผ่านนั้นนะครับ next ไป ตั้ง time zone นะครับ ตั้ง time zone ต่อไปเร็วๆนิดนึงนะนะครับบวกเจ็ดใช่ไหมครับ มันไปบวกเจ็ดหรือยัง อ่า บวกเจ็ดบวกเจ็ดแล้วนะ นะครับ มี command ไหม ไม่มี next ไป network เป็นอะไร automatic นะครับ ถ้าจะเลือก manual จะเห็นชัดว่ามันมี N I C หนึ่งซึ่ง N I C หนึ่งก็คือมาจาก golden image join domain ได้เลยนะขั้นตอนนี้ ถ้าคุณมีโดเมนคุณใส่ไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าคุณใส่ไปได้เลย มันจะใส่ข้อมูลตั้งต้นไว้ user password admin domain หรือ user ที่สามารถ join domain ได้ แต่เคสนี้ผมเป็น work group เพื่อนะครับ work group TECH ADOPT T A แล้วกัน สมมตินะ work group T A TECH ADOPT นะครับ มันจะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวมากไปนะครับ เสร็จปุ๊บ จบ อันนี้เราจะได้ V M Customization Specification นะครับ กลับมาวิธีการใช้งานใช้งานอย่างไรใช่ไหม ก็กลับมาที่นี่แหละนะครับนะครับ Data Center Cluster นะ นะครับ รู้สึกว่ามัน slow slow อ่ะทำไง new virtual machine นะครับ deploy <laughs> ไม่ใช่ deploy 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 from template ใช่ไหมครับ next นะครับ next มาขั้นตอนผมไม่ได้ทำ content library มาที่ data center มาเลือก image ผมใช้ golden image สอง นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ V M นี้ผมชื่อว่า T A D C ขีด TECH ADOPT D C หนึ่งอ่ะสมมติผมจะเอาเครื่องนี้ไปทำ domain controller next อ๋อ พอดีมันมีแล้วนะครับ ผมจะเอาเป็น T เป็น D C สอง ตั้งชื่อนี้นะครับ เสร็จปุ๊บ next นะครับนะเรียบร้อย อ่ะ ขั้นตอนนี้ select computer resource เลือกนะครับ host ใด host หนึ่งที่จะไปเกาะ อ่ะ ผมเลือก host นี้แล้วกัน host สอง เสร็จปุ๊บ เลือก data store ปกตินะครับ เราจะไม่ต้องมากำหนด ซี พี ยู ซี พี ยู อะไรให้เขาละอ่า next ไป customize ไหมอ่า customize operating system ไหมอ่า มันมี customize operating system customize virtual machine hardware ถ้าเลือกก็คือไปกำหนดว่า ซี พี เนี่ยครับสองอันนี้นะครับ แล้วก็ power on เลยไหม ผมก็เลือกอย่างนี้เลยนะครับ operating system มันก็จะมาเลือก policy เมื่อกี้ที่เรากำหนดไป ผมก็เลือกตรงนี้ มันก็จะไปทำการ sysprep อะไรต่างๆที่ผมพูดเมื่อสักครู่แหละ พอเสร็จปุ๊บ hardware customize นะครับ มันก็ชื่ออะไรนะ T A ขีด D C สอง ผมตั้งเองนะครับ Customize Hardware ถ้าผมไม่ไม่ต้องการ Customize Hardware ตรงนี้นะครับ ผมก็ขั้นตอนที่ เจ็ด เนี่ย ผมก็ไม่ต้องเลือกนะขั้นตอนที่ เจ็ดผมไม่ต้องเลือกนะครับนะผมเอาอย่างนี้ อ่าโอเค next ไปเลยนะครับ next ไปได้เลย finish จบนะครับ ดูที่ vCenter ตรงนี้ดูที่ vCenter มันก็จะมี task ตรงนี้ปรากฏขึ้นนะครับ task นี้ปรากฏขึ้น ขั้นตอนนี้นะครับ คุณก็จะได้ T A D C สอง เห็นไหม ง่ายไหมนะครับโทษอ่าโทษทีนะ อันนี้ไม่ใช่เสียงไม่ใช่เสียงอ่าผู้บรรยายตดนะครับ เป็นเสียงจากเบาะหนังนะนะครับ <laughs> เดี๋ยวเข้าใจผิดต้องออกตัวก่อน มันก็ทำการ deployment นะครับ แน่นอนว่าดูแบบนี้มันเหมือนจะไม่เร็ว ใช่ไหมแต่แน่นอนว่ามันเร็วกว่าเยอะ เพราะอย่าลืมนะว่าเราสร้าง virtual machine guest เสร็จ ต้องเอา โอ เอส ไปยัดขั้นตอนเน็ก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 ต่างๆ นั่นน่ะคุณไม่ต้องไปทำขั้นตอนนั้นแล้ว เห็นไหมฮะ นะครับ ซึ่งคุณสามารถ set best practice ว่าเป็น template file share template เอ ดี template application หนึ่ง สอง สาม สี่ ไว้ได้เลย template database ไว้ได้เลย และคุณก็แค่มาคลิก deployment เท่านั้นแหละก็จบนะครับ ก็จบ ตอนนี้มันก็ทำการ deploy แล้วถูกไหมครับ แล้วก็มันก็ทำการ power on นะครับ เดี๋ยวเราคลิกดูเนาะนะครับ คลิกดูนะครับ พอดีอาจจะคลิกช้าไปนะ มันจะทำ process บางอย่างไปแล้วนะครับ โอเค เอ่อพอดี Firefox มันไม่ขึ้นนะ ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไร มันไม่ขึ้นในเว็บนี้นะ Firefox เดี๋ยวผมขอดูนะครับ พอดี Firefox ไม่ขึ้นก็ว่าอยู่ครับ เดี๋ยวขอไปที่เบราว์เซอร์ตัวใหม่แล้วกันนะครับ vCenter ใช่ไหมฮะอ่าโอเค ในการทำ lab ก็จะมีไอ้พวกนี้แหละครับ มาเป็นอุปสรรคนิดๆหน่อยๆนะ พอให้เราเองเนี่ยได้ troubleshooting ใช่ไหม troubleshooting โอเคนะครับ อ่ะ ลองดูคลิกตรงนี้ปุ๊บ เมื่อกี้ Firefox มันไม่เด้งมาอย่างเงี้ยนะ เพราะงั้น ถ้าเลือกได้ใช้อย่างอื่นดีกว่านะอันนี้คือเรา deploy เสร็จแล้วใช่ไหมนะครับ deploy เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะมีการนะฮะให้เราล็อกอินแหละนะครับ password ก็ที่เราตั้งไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ที เอ สอง ล็อกอินไปลองดูสิครับ ปกติมันจะทำให้อัตโนมัติจนกระทั่งเสร็จนะนะเดี๋ยวเขาดูนะ เดี๋ยวเขาดูเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าขอรอล็อกอินเข้ามานะครับ โอเค เดี๋ยวขอเช็คชื่อมันกับ workgroup นี่เห็นไหมครับ เมื่อกี้เนี่ยเรา custom Specification ชื่อ ที เอ ดี ซี สอง ใช่ไหมครับ Workgroup ผมมีคำว่า Workgroup ขีด ที เอ เห็นไหมเนี่ย ก็ได้เรียบร้อย ได้เรียบร้อยจบนะครับ จบขั้นตอนนะ อันนี้คือวิธีการเอา template มา deployment ภายในไม่กี่นาที คุณก็จะได้ Windows Server หรือ Windows สิบ เวอร์ชันใหม่ทันทีนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์และเนื้อหาแบบนี้ที่ผมเอามาฝาก ฝากพวกเราช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปให้กับน้องๆเพื่อนๆชาวไอทีด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe กด subscribe สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูช่องนี้และคลิปนี้สำหรับวันนี้ผมนะครับ ผมขอลาไปก่อนนะครับ ขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า เรายังอยู่นี่แหละเทคนิคต่างๆในการใช้ vCenter เรายังคงอยู่ตรงนั้นสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ